สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะในช่องของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับ นี่ นี่มื้อเช้ามากอะโอ้ยมื้อเช้านี่น้ำหมอกหลายแฮงเนาะครับเนาะน้ำหมอกหลายอีหลี มันหลังจากฝนมานะครับ มื้อเช้านี่ก็เลยเป็นหมอกแบบ หนาทึบเลยแนมบ่สอดเลยว่าเนาะหมอกมันเถาะ นี่ครับ ออกมาก็เห็นรถ มันแก่ถังจักเป็นถังหยังเนาะครับเนาะ เนี่ยลุงทิดก็สิได้พา เอฟ ซี ไปเบิ่งว่า เพิ่นแก่ถังหยังมาเฮ็ดหยังเนาะไปไปเบิ่งกันครับไป นะครับ ถังมันกำลัง สิเอามาบำบัดน้ำหรือแนวใดผมก็ยังบ่ทันรู้นะครับ ไปไปเบิ่งกันครับไป อืม นะครับเพิ่นกำลังสูบ สูบน้ำออกก่อนเถาะ สงสัยเพิ่นสิเอาถังมาวางนี่ ถังตัวนั้นนะครับเนาะเป็นถัง แต่มันกำลังเอาใบบัว เอาน้ำออก นะครับ ถังอันไหนเนาะครับนี่เนาะ
แล้ว
ถังอันไหนเนาะนี่
ถัง บ่อบำบัดอยู่ครับ
อ๋อเสียว่าลงหลุมนี่แม่นบ่
แม่นครับแม่น
อ๋อ นี่ครับเพิ่นสิเอาถังมาลงหลุมนี่ครับท่อบำบัดน้ำเสียนะครับ นี่ครับเพิ่นสิเอาลงหลุมนี่บ่ฮู้ว่า มันสิพอดีกับหลุมบ่ซั่นล่ะนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นจกไปก็มันก็ดินได้พังลงกันเถาะ นี่ครับ เป็นท่อบำบัดน้ำนะครับเนาะ เบิ่งกันครับ แต่ผมว่ามันท่อหยังว่ามาจอด ตันอันนี้ไว้เนาะครับเนาะเสา นี่ครับ ครับ
ก็ต้องก็ต้องหอยราคา หอยหอยกระลากออกมาอยู่ที่ แล้วก็เลยเจ้าคนเรื่องเขามาหอยขาพุ่นนะครับ เมื่อเจอหนังมันบอกให้
มันมีหมองหอยบ่ล่ะนี่
แต่รอดใต้ห้องแล้วคุณเรื่อง
บ่รถเสียวนั่นมาให้ดอกเนาะเนี่ยส่วน สายส่วน
มีบ่
บอกเรามาเลยล่ะ
เพิ่นบอกถามเพิ่นอยู่
ไปบอกเราอยู่บ้าน เจ้าเนี่ยส่วน สายนั่นมานำเด้อวะ
สายจะเจอ
เออสายสติ
ที่ว่ามันว่ามันหอยไปกันเลยว่ามันเป็น
ฮะ โทรหาข่อยอยู่หั่น
เอาไหน
บ่
ถามว่าเพิ่นมาบ่
ฮะ
เพิ่นมานำบ่ถามไป
บ่ได้ถามเดี๋ยวข่อยมีแต่บอกว่าเอามานำเด้อข่อยว่าหมู่บ้านคือ
โทรถามเลย โทรถามเบิ่ง เดี๋ยวมาว่าเราบ่มาเจ้าก็ต้องไปหายืมมองยืมมาล่ะของข่อยมัน เส้นมันน้อยมันใช้บ่ได้ มันหนักสายหน่อยเนาะอยู่หาดช่วยมา
นี่ครับเป็นท่อบำบัดน้ำนะครับเนาะ ท่อบักใหญ่ครับ ท่อบักใหญ่ หนักก็สิ มันเป็นท่อหนานะครับก็สิหนักพอสมควรอยู่ มันก็เพราะว่าต้องเอาแมคโครหิ้วขึ้นนะครับ เอาแมคโครหิ้วขึ้น จั่งสิได้ เอาลากออกไปพุ่นนะครับลงหลุม ลงหลุมที่เพิ่นขุดขุดไว้นะครับลงหลุมที่เพิ่นขุดไว้แล้วก็ มันก็สิปล่อยน้ำเข้ามาก็สิ บำบัดออกไป ลงสานี่ครับเอาไปลงสาเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับทั้งด้านโฮมสเตย์ก็ดี เพิ่นก็กำลังมื้อนี้คือจั่งมีคนหลายๆคนเนาะครับเนาะ คือจั่งมีคนหลายๆขึ้นกว่าเก่า หรือเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนทีมใหม่ก็บ่จักผมก็บ่รู้คือกัน นะครับก็ยังมีหลายคน นี่ครับ หน้าเพิ่นสิถมเต็มแล้วก็ แล้วเนาะครับเนาะแม่นบ่ ถมเต็มนี่ก็สิบ่ได้ยากนะครับ บ่ได้ยากถมเต็มเลยก็สิเป็นที่กว้างขวางไปอีกนะครับ ทางนั้นก็เฮ็ดขุดหลุม สงสัยสิเฮ็ดสะพานเป็นสะพานอันนี้เข้าไปพู้นล่ะครับ คิดว่า นี่ครับ กำลัง ทำเอาท่อแก่ท่อน้ำ บำบำบัดน้ำเสียนะครับ ออกมาจากห้อง ออกมาจากแถวอันนี้ หอพัก ทีมงานนะครับมันก็สิมาลงนี่เนาะครับเนาะ ลงนี้แล้วก็สิเอาระบายออกมาลงในสาออกหรือว่าออก แต่ว่าให้น้ำกรองน้ำให้มันใสออกนะครับเนาะ กรองน้ำให้มันใสแล้วก็สิเอาลงสาแล้วก็สิ เอานี่ออกต่อไปนะครับ ดินก็สิบ่ทันอันนี้ครับ ถูกฝนถูกหยังยังอ้ายังหยังอยู่นะครับ นี่นะครับ ไดโว ไดโวเพิ่นก็กำลังสิปั่นออกก็สิเอาแมคโครนะครับ แมคโครมาจก มาจกออกก่อน มากวาดดินออกก่อน อืม อืม เป็นท่อท่อบักใหญ่ เป็นถังนะครับเป็นถังคือถังน้ำมันนะ ถ้าเป็นพลาสติกครับเป็นพลาสติกหนา ก็สิแมคโครหิ้วมา แทนรถเครนนั่นดอก อืม อืมตักน้ำออกมันก็สิเทหลุม อืมมีหลายคนครับมีหลายคนเลย โฮมสเตย์มีอยู่ประมาณหกคน น่าจะเปลี่ยนเป็นชุดใหม่บ่จักครับ สร้างเพิ่น นี่นะครับ นี่ครับลุงทิศก็ได้ทายว่าเพิ่นเอาถังอีหยังมาเนาะครับเนาะ ลุงทิศก็เห็นแต่เพิ่นแก่ถังก็เลยย่างออกไปถามเพิ่นว่าถังบำบัดน้ำเสียมันต่อนี่ครับเพิ่นก็สิได้เอามาลงหลุมที่แมคโครเพิ่นจกไว้นะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังถ่าสาย สายสเตย์เนี่ยมันสิได้ย่อเอาแมคโคร แมคโครแมคโครหิ้วมานะครับเอาหิ้วมาเพราะว่ามันถังนี่ก็หนักหลายร้อยกิโลเติบนะครับเป็นถังพลาสติกนะครับเนาะ ถังพลาสติกแบบหนาๆนะครับ นี่ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักวันนะครับเด้อคลิปหน้าจังพอกับลุงทิศใหม่เนาะครับเนาะ ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ